สวัสดีค่ะนักเรียน ปีนี้ขึ้นป .4 แล้วนะคะ ทุกคนรู้จักครูตุ๊กแล้วเนาะตอนนี้เนี่ยเราอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติใช่ไหมคะลูกป.4 ครูมีงานมาให้นะคะ งานแรกของเด็กๆ เป็นการคัดลายมือนะคะลูก ตามแบบกระทรวงศึกษาธิการคุณครูมีแบบให้นะคะลูกกอไก่ถึงฮอนกฮูกเลย เด็กต้องคัดให้สวยนะคะ เน้นย้ำสวยและถูกต้องตามแบบที่คุณครูมีให้ หลังจากที่เด็กคัดลายมือกอไก่ถึงฮอนกฮูกเสร็จแล้วนะคะลูก คุณครูจะมีงานให้เด็กๆอีก 12 ข้อ โดยตัวอย่างคุณครูจะอธิบายเป็นตัวอย่างให้นะคะลูก โดยเด็กศึกษาจากกอไก่ถึงฮอนกฮูกนี่แหละ แล้วเด็กดูตัวอย่างเช่น เสียง ขอ มีพยัญชนะไทยที่ออกเสียงขอเนี่ยมีกี่ตัว เด็กจะเห็นว่ามี2ตัวใช่ไหมคะลูก เด็กก็จะเติมเลข2ลงไปมี2ตัว คืออะไร ก็คือขอไข่กับขอขวด เห็นไหมคะ เพราะนั้นเด็กๆก็ศึกษาไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ 12 ข้อนะคะลูก แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบาย